ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้สุเอ่ออยู่ข้างนอกด้วยจ้ะ อยู่ retail Queen's Park จ้ะ สุกำลังจะมาเฮ็ดงาน สุจะให้เบิ่งบรรยากาศด้วยจ้ะ นี่จ้ะ รอบๆ แถวเนี่ยที่สุอยู่ shop ปิดกันเบิดแล้วเด้อจ้ะ นี่จ้ะ รถก็แทบสิบ่มีแล้ว ปิดกันแทบเบิดเลยจ้ะ เหลืออยู่หม้องเฮ็ดงานสุเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะหม้องเฮ็ดงานสุ นี่จ้ะ หม้องทำงานสุกะยังบ่ทันได้ปิดจ้ะ คาดว่านะ อาจจะปิดเร็วๆนี้แต่บ่รู้มื้อใด เห็นได้ยินข่าวแว่วๆมาจ้ะ นี่จ้ะ ยังเปิดอยู่จ้ะ แต่ว่า shop อื่นเนี่ยหม้องอื่นนี่ เงียบเหงาเบิดแล้วจ้ะ New Look ก็ปิดแล้วหม้องใดก็ปิดเบิดแล้วจ้ะ บ่รู้ว่า จะเข้าเฮ็ดงานได้บ่ Is it open? Oh, I saw it's not open yet. You know my hand is too much alcohol <laughs> everywhere. You know it's dry pain. Yeah, thank you very much. <laughs> นี่เด้อจ้ะหมู่ก็จะยืนแล้วก็ให้กดเจลให้ทุกคนน่ะล้างมือเด้อจ้ะ นี่จ้ะ shop สุสุเฮ็ดงานอยู่ Next เด้อจ้า เป็นแบรนด์อ่าของอังกฤษจ้ะ มีทุกอย่างเลยจ้ะ มีเสื้อผ้าเด็กน้อยเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิง ที่นอน หมอนมุ้งมีเบิดเลยจ้ะนี่จ้ะ มีแต่สากกระเบือยันเรือรบจ้ะ ตอนนี้ก็เซลล์อยู่จ้ะ นี่จ้ะ มีเบิดซุอย่างจ้ะ ร้านกาแฟอยู่หม้องนี้ก็ยังบ่ทันปิดเด้อจ้ะ Hello <laughs> Still open? <laughs> Alright, okay. <laughs> ร้านกาแฟมา say hello เด้อจ้าเสื้อผ้าผู้ชายจ้ะหม้องเฮ็ดงานสุก็ยังตามปกติอยู่จ้ะบ่รู้ว่าจะปิดตอนใด เดี๋ยวจั่งใดก็ มื้อนี้สุก็เลิกงานหกโมง เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศหม้องเฮ็ดงานกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ มีฮอดน้ำหอม มีเสื้อผ้านี่กำลังเซลล์อยู่จ้ะนี่จ้ะ ผู้ใดอยากมาช้อปปิ้งก็มาเด้อจ้า ก็ระมัดระวังตัวแหน่เด้อจ้า ดูแลตัวเองให้ดี จั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสุเข้างานก่อน เดี๋ยวเราจั่งมาพ้อกันตอนเลิกงานเด้อจ้า